สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูวันนี้ก็คือ เครื่องในวัวนะทุกคนเครื่องในวัวผัดใส่ใบยี่หร่าใส่พริกแห้งรสจัดจัดเผ็ดๆนะจ๊ะ ใครกินเผ็ดไม่เป็นเนี่ยเลือกผ่านเลยนะทุกคนบอกเลยว่าเมนูนี้รสจัดจ้านเผ็ดร้อนแรง เผ็ดร้อนใบยี่หร่านะทุกคนดู ว้าว เมนูนี้วัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมไม่กี่อย่างเองนะครับ นี่ก็เครื่องในวัวนะทุกคนเราเอามาเดี๋ยวจะซอยเป็น เล็กๆกว่านี้นะใช้กินง่ายนะทุกคนใบยี่หร่านะทุกคนใบยี่หร่านี่ก็กลิ่นหอมเผ็ดร้อนแรงอยู่แล้วโอ้โหเจอกับพริกแห้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะ กระเทียมป่านนะทุกคนปั่นเตรียมเอาไว้รอแบบนี้เลยนะนี่พริกแห้งนี่ใส่หมดเลยนะทุกคน คิดดูเอาแล้วกันจะเผ็ดขนาดไหนอ่ะว้าว นี่ เราไปซอยเครื่องในวัวกันก่อนนะทุกคน let's go ในวัวนี่เราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะทุกคนจะได้กินง่ายนะ อันนี้ชิ้นใหญ่เกินไปนะมาจากตลาดเนี่ย เดี๋ยวจะกินลำบากนะทุกคน นี่ซอยแล้วก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน เหลือซอยใบยี่หร่านะครับ นี่ใบยี่หร่านี่ก็เราจะซอยเป็นเส้นๆนะเราจะไม่ใส่เป็นใบนะทุกคน นี่ใส่ไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวผัดกันทุกคน let's go ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคนใส่เดี๋ยวจะผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยนะทุกคน นี่ใส่เข้าไป รับรองความเผ็ดนะไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน คั่วพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่เครื่องในวัวเลยนะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ว้าว ใส่ใบมะกรูดนะทุกคน รับรองเมนูเนี่ยโอ้โหไม่อร่อยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคน โอ้ ฉุน ฉุน คั่ว โอ้ เข้ากันแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะทุกคน ก่อนจะใส่เครื่องปรุงนี่เราก็หยอดน้ำไปหน่อยนะ เมนูนี่จะผัดให้แห้งๆหน่อยนะทุกคน ก่อนใส่เครื่องปรุงนี่ก็เราก็หยอดน้ำมันหน่อยทุกคน ไม่ให้มันไหม้ก้นนะ เราจะต้มให้น้ำมันแห้งเลย พอน้ำแห้งแล้วก็ทุกอย่างน่าจะสุกพอดี เราไปปรุงเครื่องกันนะครับ เครื่องปรุงนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณ 2 ช้อนพอ ผงนัวนี่ก็แล้วแต่ชอบนะ ผมใส่แค่ปลายช้อนพอนะ รสดีนี่ก็ใส่มาครึ่งช้อนนะทุกคน หยอดน้ำตาลไปนิดนึงนะ เมนูเนี่ยไม่ให้มันหวานนะครับ ผัดแบบบ้านๆนะ ใส่เครื่องปรุงแล้วคนให้เข้ากันนะ รอให้น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งแล้วก็ เครื่องในก็สุกพอดีทุกคน จะเอ นั่งรอน้ำแห้งนะครับทุกคน น้ำแห้งก็ใส่ใบยี่หร่าไปอย่างที่เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าเมนูเนี่ยเผ็ด เผ็ดร้อนแรงมากๆ ใครไม่กินเผ็ดนี่ก็ แล้วก็ลดพริกลงหน่อย <laughs> พอดีอยากกินรสจัดวันนี้ก็เลยเอาไปเผ็ดๆไปเลยนะทุกคน ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วเราก็ใส่ใบยี่หร่าเลยนะ ใส่ใบยี่หร่าเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันให้ใบยี่หร่ามันสุกนะทุกคน เดี๋ยวกลิ่นหอมมันจะออกมา โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะ เนี่ยกลิ่นหอมใบยี่หร่าออกมาแล้วเนี่ย แห้งแค่นี้พอนะทุกคน แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ กลิ่นหอมใบยี่หร่ามากๆเลยทุกคนเอ้ย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่จานนี้ครับ ว้าว กับแกล้มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน เมนูนี้นะ โอเคนะครับ เมนูนี้ลองเอาไปทำดูนะทุกคน ทานง่ายๆนะ ไม่ยุ่งยากนะครับ ดูน่ากินมากๆเลยนะทุกคน ว้าว เผ็ด เผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ผมชิม แค่ชิมเหงื่อแตกนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปใหม่ๆเราจะได้แจ้งเตือนนะครับ นี่ น่ากินมากๆ ลองเอาไปทำดูนะ ลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่